ทำไมต้องใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ให้มันสำปะหลัง สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ การที่เรานะครับต้องให้ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์มันสำปะหลังเพื่อเพิ่มผลผลิต ทำให้มันลงหัวนะครับผม อ่าก็คือบอกง่ายๆว่านะครับผมอ่าถ้าพี่น้องนะครับที่ปลูกมันนะฮะ อ่า ต้องนะครับต้องใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ถ้าบ่ใส่ถือว่าพลาดเลยนะครับผมถ้าบ่ใส่ถือว่าพลาดเพราะอีหยังครับเพราะว่าปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยนะครับผม อ่าเป็นตัวที่จะเฮ็ดให้บำรุงหัวมันนะครับผม ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ก็คือปุ๋ยระเบิดหัวนะครับผมเฮาจำเป็นต้องใส่นะครับอ่ามันสำปะหลังเฮา นะครับตัวท้ายนี่คือแม่ปุ๋ยนี่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ก็คือเป็นปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับเพื่อบำรุงหัวมันเฮ็ดในหัวมันใหญ่น้ำหนักดีและก็เปอร์เซ็นต์แป้งสูง จำเป็นต้องใส่พี่น้องบางท่านเนี่ย เฮ็ดสวนเฮ็ดสวนมันเนี่ยบ่เคยใส่นะครับบ่เคยใส่เลยนะครับ อ่าบ่เคยใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับอ่าพี่น้องบางคนที่เขามาเบิ่งเขามาฟังผมเนี่ยนะครับก็ยังบ่เคยใส่ นะครับผม แล้วนะครับความจำเป็นที่ต้องใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยก็คือเป็นปุ๋ยที่จำเป็นต้องระเบิดหัว บางคนใส่ปุ๋ยยูเรียหยอดแล้วก็แล้วหยอดสองครั้งสามครั้งสองเที่ยวสามเที่ยวคือหยุดแหละ นะครับผมเฮ็ดให้มันนี่ใหญ่งามนะครับมันใหญ่งามแล้วนะครับใบงามนะครับใบเขียวแล้วก็พอนะครับเพิ่นว่า อ่า ถ้ามันงามแล้วหัวมันก็ต้องมีอยู่แล้ว นั่นแหละครับก็ถือว่าพลาดนะถือว่าพลาดเพราะว่าผมก็ ในแนวทางคิดตั้งแต่ เริ่มเฮ็ดมันใหม่ๆคือกันนะครับผมมันเนี่ยถ้ามันต้นใหญ่ต้นสูงมันเขียวมันก็ต้องลงหัวนะครับมันจะออกหัวของมันเองนี่คือหลักการที่ผมคิดแต่สมัยตะกี้นะครับผม แต่ว่ามันบ่เป็นไปนะครับตามความคิดของเฮา การที่นะครับ เฮาบ่ให้อ่าเฮาจำเป็นต้องให้ปุ๋ยอ่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ปุ๋ยโพแทสเซียมนี่ก็คือ มันจะไปสร้างแป้งสร้างหัวนะครับมันเป็นกลไกของอ่ามันเป็น อ่า ความต้องการของต้นมันนะครับผมของหัวมันที่จะต้องได้รับปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับปุ๋ยโพแทสเซียมหรือว่าปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ให้เพียงพอสำหรับนะครับสำหรับ บำรุงหัวมัน นะครับผม จึงจะเฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับขยายโตได้ดีนะครับเพื่อสร้างแป้งนะครับเพื่อสร้างแป้ง ขยายหัว สำคัญมากนะครับสำคัญอย่ามองข้ามได้พี่น้องนะครับผมอย่ามองข้ามนี่คือจุดที่สำคัญนะครับสำหรับการปลูกมันระยะแรกเนี่ยมันเนี่ยต้องการไนโตรเจนเพื่อบำรุงต้นบำรุงใบก่อนนะครับผมหลังจากนะครับ หนึ่งถึงสาม เดือนแล้วบำรุงต้นบำรุงใบแล้วนะครับ อ่าสี่เดือนขึ้นไป มันต้องการปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับเพื่อบำรุงหัว นะครับผมเขาใส่ปุ๋ยเร่งต้นเร่งใบไปแล้ว หรือว่าเขาผสม ปุ๋ยโพแทสเซียมนิดๆหน่อยๆให้บำรุงหัวมานำนะฮะหลังจากสี่เดือนไปแล้วนี่ความต้องการปุ๋ยโพแทสเซียมนี่สูง หรือว่าปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับผมเพื่อนะครับไปสร้างแป้งสร้างหัวขยายหัวก็คือปุ๋ยโพแทสเซียมนี่สำคัญ นะครับผมเขาต้องหูจักวิธีใส่หูจักจังหวะที่ต้องใส่ มันจะส่งผลเหตุให้ผลผลิตเฮาสูง พี่น้องต้องฟังคลิปผมให้จบ วิธีการนะครับถ้าเขาฟังจบแล้วนะครับผมเขาฟังจบแล้ว มันจะเข้าใจในการใส่ปุ๋ยในการเฮ็ดสวนนะครับผม ในการเฮ็ดสวนมันนะฮะ และกับวิธีการใส่ปุ๋ยมันบ่ยากนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยบ่ยากเนี่ยแหละผมเลยว่าอยากให้พี่น้องนี่ฟังคลิปให้จบ ฟังคลิปให้จบแล้วก็ ให้นำไปเฮ็ดนำไปปฏิบัตินะครับผมพี่น้องครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ